ทีนี้มาดูนะครับ ในข้อที่ 42 นะ นักเรียนจะเห็นว่าสามเหลี่ยมก็มี3ด้านเหมือนเดิมเนาะใช่ไหม แล้วมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับ 5 4 แล้วก็ 3 นะครับ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับดูทีละด้านนะครับ 3 4 5 เห็นไหม เดี๋ยวนะ สีเขียวใส่เลข3ให้หมด สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง อาจจะสังเกตเห็นว่าทุกด้านเนี่ยมาเอามารวมกันนะครับสองด้านรวมกันจะยาวกว่าอีกด้านหนึ่งเสมอ เห็นไหมครับ งั้นเราก็ลอกข้อความนี้ลงไปเลยนะ ลอกข้อความนี้อัดลงไป โอเคไหม ในรูปนะครับ สามเหลี่ยม วาดรูปสามเหลี่ยมก็ได้ สามเหลี่ยมใดๆนะครับ ด้านสองด้าน สามเหลี่ยมใดๆไหม อันนี้คือสามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยม มุมฉาก ด้านสองด้าน รวมกัน จะ ยาวกว่า ด้าน ที่3ข้อที่เหลือก็เช่นกันนะครับ ทีนี้ อาจารย์อยากให้นักเรียนทำถึง 40 45 ได้ไหม ข้อ 45 นะครับ ถึงแค่ตรงนี้พอ ข้อเมื่อกี้ใหม่ เดี๋ยวไปดูในย้อนหลังได้นะครับ อาจารย์เซฟไว้อยู่ โอเคไหม ดูย้อนหลังนะ เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ไปให้นะครับ โอเคนะ ผิดแชทโอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันนะครับ ก็งงว่าส่งตารางสอนมาทำอะไร นะ เห็นไหมอาจารย์อ่านแชทไวไหม มาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้ข้อความคาดการณ์จะเกิดอะไรขึ้น นะสามเหลี่ยมพวกนี้เป็นสามเหลี่ยมที่เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเลยนะครับ สามเหลี่ยมพวกนี้อันนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไรสามเหลี่ยม ด้านเท่านะครับอันนี้สามเหลี่ยม มุมฉาก ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม อะไร หน้าจั่วนะครับ ที่แยกความแตกต่างด้านเท่าแปลว่าอะไรครับด้านเท่าจะมีคุณสมบัติก็คือด้านทุกด้านเท่ากันนะครับและมุมทุกมุมก็จะเท่ากันอันนี้คือสมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่า เนาะ เดี๋ยวเขียนแรงมือ สามเหลี่ยมมุมฉากแน่นอนอยู่แล้วต้องมีมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉากก็คือมุมนี้ นะครับส่วนสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับก็จะมีคุณสมบัติก็คือ จะมี มุมสองมุมที่เท่ากันและด้านสองด้านที่เท่ากัน นะครับ ตามนี้แต่ทุกด้านแต่ ทุกอย่างนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ มุมทุกมุมนะครับจะรวมกันได้180องศาหมดเลยเห็นไหมแปลว่าอะไรครับ สามเหลี่ยมนะครับมุม ภายในสามเหลี่ยมนะ มุมภายใน สามเหลี่ยม ใดๆนะครับเพราะว่าสามอันนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมชนิดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ พูดชื่อรวมๆว่าสามเหลี่ยมใดๆนะครับ รวมกันใช่ไหมรวมกัน อะไรรวมกันมุมภายในนั่นเองมุมภายในสามเหลี่ยมใดๆนะครับรวมกัน เท่ากับ180องศา แค่นี้เองนะครับยากไหม ดูแล้วไม่น่าจะยากนะครับอันนี้เดี๋ยวแถมข้อนี้ไปด้วยแถมข้อ48ไปด้วย นะให้นักเรียนลองไปคาดการณ์เอาอันนี้ ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมแล้วอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราก็เขียนแค่มุมภายในรูปอะไรก็ว่าไป นะครับเราก็ดูว่า ข้อความข้างต้นเนี่ยเหตุการณ์เนี่ย มันบอกมาเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเราก็ลองเขียนคาดการณ์ดูนะครับแล้วส่งอาจารย์ ใน แชทเฟซในแชทไลน์กลุ่มโอเคไหมที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ เนาะ ประมาณนี้โอเคไหมเยอะไหม ไม่เยอะนะ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับก็จะลุยกันยาวๆนะครั้งนี้ลองทดลองดูก่อน นะครับ โอเคไหม งั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะ